คือแมกกาซีนฉบับหนึ่งที่มาทำเรื่องของ ไอทีวีเนี่ย
ครับ
เขาเรียกคน ไอทีวีว่าเป็นทีมข่าวอันตราย
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะที่ผมมานั่งคุณเทพชัยเนี่ย
อ่าฮะ
นี่เอาเหรอ
หลังจากหลังจากอ่านข่าวด้วยกันแล้วไม่เคยมานั่งแบบนี้นะครับ
วันนั้นน่ะ จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนวคิดของการก่อตั้ง ไอทีวีนั้นคือต้องไม่มีอำนาจรัฐมาสั่งข่าวต้องเป็นข่าวครับ
คุณสุชัยประกาศว่าจะเป็นสถานีข่าวผมเป็นไปได้ยังไงใครจะไปดูข่าวทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมครับ
ใช่
ประเด็นหนึ่งที่ ไอ ที วี เนี่ยมีมีความรู้สึกผู้คนยังจำได้ในทุกวันนี้ก็คือเรื่องของการให้พื้นที่กับข่าวเยอะผมว่าชัดเจนว่าคนที่อยู่ ไอ ที วี ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็พิสูจน์ตนเองชัดเจนเขาเป็นคนข่าวจริงๆ
คืนนี้ข่าวลีดเราเรียกเราเรียกข่าวลีดนะ
อ่าฮะ
ข่าวนำนะ
คือเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้เอาเสียงมาด้วยเอาภาพมาด้วย
อ่าฮะ
นี่แหละเปลี่ยนคำนิยามของคำว่าข่าวไปเลยนะไอ้ถูกมองว่า
เขาจะบอกว่าพวกพวกไอทีวีเก่านี่
เออ
ไอ้พวกไอทีวีเก่า
มาครอบงำเหรอ
อ่าใช่ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะมันมีอย่าง
อ่าฮะ
<laughs>
นี้
แล้วมันเสียหายตรงไหนเนี่ยไอ้ทีวีเก่าเนี่ย
แต่ถ้า